Premium Beat dot com.
อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มีคลิปมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะมาสอนวิธีการใช้ ส่งอีเมลของเครื่องรุ่นเล็กนะครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยว่าใช้ยังไงนะครับ ใช้งานกันยังไง โอเค ต่อไปมาดูวิธีการใช้นะครับ ว่าส่งอีเมลยังไงนะครับสำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับ ก็เอาต้นฉบับวางที่กระจก หรือถ้ามีฟีดอัตโนมัติก็วางไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็กดไปที่สแกน ไปที่อีเมล กดลูกศรไปทางขวา แล้วเลือกลูกศรไปทางขวา แล้วกดลูกศรไปทางขวาอีกทีหนึ่งกดมาที่ Search เห็นไหมคำว่า Search แล้วกดลูกศรไปทางขวา อันนี้จะมีชื่อขึ้นมานะครับผม แต่อันนี้จะต้องตั้งที่คอมหรือที่เครื่องถ่ายให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะได้นะครับผม ตอนนี้เราได้ชื่อแล้ว แล้วก็กดคำว่าโอเคเข้าไปนะครับ แล้วกด Start อ่า เครื่องก็จะทำการสแกนนะครับผม ไปที่อีเมลที่เมื่อกี้เราเลือกชื่อไว้นะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่มีอะไรต่อนะครับ แล้วก็กด finish แล้วกดโอเคนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ไฟสีฟ้ามันจะกระพริบขึ้น แปลว่าอันนี้ส่งสำเร็จนะครับ แต่ถ้ากลายเป็นไฟสีส้มนี่แปลว่าไม่สำเร็จก็ต้องมาส่งใหม่นะครับผม ก็จบวิธีการส่งอีเมลสำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับผม สวัสดีครับผม